ครับสวัสดีครับนะวันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการบรรยายนะครับ คณิตศาสตร์นะครับผมในระดับชั้นม .สี่ นะครับสำหรับวันนี้นะฮะเราก็จะมาพูดกันในเรื่องของจำนวนจริงนะฮะในส่วนของการแก้อสมการนะฮะวันนี้จะเริ่มต้นกันที่หน้า สี่สิบสอง นะฮะคราวนี้ในหน้า สี่สิบสอง เนี่ยนะฮะครูอ้อมได้เฉลยไปแล้วนะฮะในคลิปวิดีโอที่แล้วนะฮะบางข้อนะครับวันนี้เราก็จะมาต่อกันนะฮะสำหรับโจทย์อสมการนะฮะสำหรับวันนี้ครูอ้อมก็จะเริ่มต้นที่ข้อ สิบสอง นะครับนะคราวนี้เรามาดูข้อ สิบสอง กันนะฮะ สำหรับข้อ สิบสอง เนี่ยนะฮะโจทย์ก็ได้บอกมานะฮะว่า เจ็ดวงเล็บ x ลบสามลบหกวงเล็บ สอง เอ็กซ์ บวกสามมากกว่าเท่ากับสองนะฮะแล้วถามว่า x มีค่าเท่ากับอะไรนะฮะ นะคราวนี้เรามาดูโจทย์ข้อนี้กันนะครับไปด้วยกันเลยนะฮะว่าวิธีการคิดคิดอย่างไรนะฮะสำหรับวิธีเริ่มต้นในการคิดเนี่ยนะฮะ ก็เราคงจะเห็นแล้วนะฮะสำหรับบางคนนั้นคงทราบดีนะฮะการเริ่มต้นเริ่มอย่างไรนะฮะนะเห็นปั๊บก็สามารถที่จะรู้ได้ทันทีนะฮะเหมือนเช่นตรงนี้นะฮะมันคือเจ็ดคูณวงเล็บ x ลบสามถูกไหมฮะลบกับหกนะฮะวงเล็บ สอง เอ็กซ์ ลบสามอย่างเงี้ย มาถึงตรงนี้คืออะไรตรงนี้คือแจกแจงนะครับเพราะทุกคนจะทราบเลยว่ามันจะต้องคูณเข้าไปข้างในอยู่แล้วนะฮะโดยธรรมชาติทุกคนรู้ดีนะครับคราวนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะการคูณเข้าไปนะฮะคูณเสร็จนะฮะจะได้อะไรนะฮะก็นำเจ็ดไปคูณ x ก่อนนะฮะเราก็จะได้ผลลัพธ์อยู่ที่ เจ็ด เอ็กซ์ ถูกไหมฮะ ต่อไปเสร็จแล้วนะครับนำเจ็ดไปคูณกับลบสามนะฮะก็จะกลายเป็นลบอะไรฮะยี่สิบเอ็ดอ่านี่คือผลตรงนี้นะฮะสำหรับตรงนี้นะฮะเวลาเราคูณเนี่ยนี่ก็แนะนำเลยว่าอย่านำเฉพาะหกเข้าไปคูณแต่ให้เรานำนะฮะลบเนี่ยนะฮะเข้าไปคูณด้วยนะครับจะดีที่สุดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็วงกลมล้อมไว้ก่อนเอาตัวนี้นะฮะคูณเข้าไปข้างในนะฮะที่ สอง เอ็กซ์ แล้วก็สามนะฮะ ลบหกคูณบวก สอง เอ็กซ์ ก็จะกลายเป็นลบ สิบสอง เอ็กซ์ ต่อไปนะฮะเสร็จแล้วเอานำลบหกนะฮะไปคูณกับลบสามก็จะได้อยู่ที่บวกสิบแปดนะฮะ ต่อไปเสร็จแล้วตรงนี้ยังคงเหมือนเดิมลูกมากกว่าหรือเท่ากับสองฮะอ่านี่คือผลออกมานะฮะ ต่อไปนะครับนำตัวเอกนามคล้ายเนี่ยลูกมาลบหรือมาบวกกันนะฮะตามธรรมเนียมนะฮะบวก เจ็ด เอ็กซ์ กับลบ สิบสอง เอ็กซ์ ลูกนำมาลบกันลบเสร็จแล้วนะฮะก็จะได้อยู่ที่ลบ ห้า เอ็กซ์ ถูกไหมคู่นี้นะฮะจะได้ผลลัพธ์อยู่ที่ลบ ห้า เอ็กซ์ นะฮะต่อไปเสร็จแล้วนะฮะลบ ยี่สิบเอ็ด บวก สิบแปด มันก็คือ สิบแปด ลบ ยี่สิบเอ็ด นะฮะมันก็จะได้อยู่ที่ลบสามฮะ อ่าแล้วก็มากกว่าเท่ากับสองฮะอ่ะนี่ก็คือจุดนี้นะครับอ่าเราก็ค่อยๆไปนะฮะคราวนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะสำหรับตรงนี้เนี่ยนะหนูสังเกตได้ว่าหน้า x มันติดลบนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใน step นี้ให้หนูทำให้หน้า x เนี่ยนะฮะเป็นบวกก่อนโดยการนะฮะคูณนะฮะ อ่าผมจะเขียนภาษาไทยเลยว่าคูณลบหนึ่งตลอดเข้าไปนะฮะอ่านี่ก็คือ สิ่งที่เราควรทำตรงนี้นะฮะการนี้การที่ลบหนึ่งคูณเข้าไปนั้นเนี่ยนะฮะมันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะก็คือว่าเครื่องหมายของแต่ละเอกนามนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นตรงกันข้ามครับอ่ะเริ่มต้นคูณครับจุดนี้ฮะ ลบคูณกับลบ ห้า เอ็กซ์ ก็จะกลายเป็นอะไรฮะบวก ห้า เอ็กซ์ ครับต่อไปนำลบไปคูณลบสามก็จะกลายเป็นบวกสาม ต่อไปเสร็จแล้วนะฮะหนูจะต้องนำลบไปคูณเครื่องหมายอสมการด้วย มันไม่เหมือนกับสมการนะครับถ้าบทเป็นสมการเนี่ยเราจะไม่นำลบไปคูณเครื่องหมายเท่ากับแต่วันนี้หนูต้องคูณด้วยการนำลบหนึ่งนะฮะเข้าไปคูณมากกว่าเท่ากับนะลูกเกิดอะไรขึ้นมันก็จะเปลี่ยนเป็นตรงกันข้ามครับจากมากกว่ามันก็จะกลายเป็นน้อยกว่าเท่ากับยังคงเดิมนะลูกไม่หายไปไหนนะครับส่วนตรงนี้ฮะคูณเสร็จปั๊บก็จะได้เป็นอะไรฮะลบสองนั่นเองนะครับอ่ะนี่ก็คือสิ่งที่เราควรทำและจุดสำคัญมากๆคือจุดนี้นะฮะใครที่นำลบไปคูณหรือนำลบไปหารแล้วเครื่องหมายอสมการคุณไม่เปลี่ยนคุณจะผิดทันทีนะฮะคราวนี้ขั้นต่อไปทำอะไรนะฮะขั้นต่อไปนั้นเนี่ยนะฮะ ถามว่าตอนนี้เราแก้อสมการได้หรือยังยังลูกนะฮะถามว่าทำไมครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นสมการหรืออสมการแล้วแต่นะลูกข้างหนึ่งตรงนี้จะต้องเป็นอะไรฮะเออเป็นศูนย์ก่อนตรงนี้จะต้องเป็นศูนย์สำหรับอสมการนะลูกนะที่นี้นะเอ่อ ตรงนี้กำลังหนึ่งถ้าเป็นกำลังหนึ่งตรงนี้ไม่ต้องแต่ถ้าเป็นกำลังสองอะต้องอยู่นะฮะอ่ะโอเคนะครับคราวนี้ต่อไปทำอะไรนะฮะหนูก็กำจัดสามทิ้งเสียโดยการย้ายสามเนี่ยไปหาลบสองฮะ ตรงนี้ก็จะเหลือแค่ ห้า เอ็กซ์ ต่อไปเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะเมื่อลบสามไปบวกสามไปหาเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นลบครับลบสองลบสามมันก็จะหมายถึงลบสองบวกลบสามซึ่งก็จะได้อยู่ที่ลบห้าครับ อ่านี่ก็คือผลของมันนะฮะคราวนี้ต่อไปเสร็จแล้วนะฮะกำจัดเลขห้าลูกโดยการนำห้าหารทางนี้แล้วก็หารทางนี้ห้าหารด้วย ห้า เอ็กซ์ ก็จะเหลือ x ถูกไหมครับต่อไปเสร็จแล้วนะฮะตรงนี้ บวกห้าหารลบห้านะครับก็จะได้เครื่องหมายลบเหมือนเดิมลบตั้งหารด้วยบวกได้ลบห้าหารห้าก็จะได้เป็นหนึ่งนั่นเองนะฮะอ่านี่คือคำตอบนะฮะในข้อที่สิบสองนะครับแต่คราวนี้นะฮะมันยังไม่จบสำหรับเรานั้นได้เรียนในเรื่องช่วงมาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะต้องตอบเป็นช่วงครับเพราะฉะนั้นตอบว่า x มีค่าเท่ากับอะไรฮะ x นะฮะก็คือตัวแทนนะฮะคำตอบของอสมการนี้ทั้งหมดเลยและวันนี้ลบหนึ่งก็เป็น x ด้วยนั่นหมายความว่าลบหนึ่งก็จะเป็นคำตอบด้วยแต่คราวนี้นะฮะเรามาดูตรงนี้รู้ว่าจะเขียนช่วงอย่างไรนะฮะ เอ่อ x ตัวนี้นะฮะน้อยกว่าลบหนึ่งแสดงว่าค่าอื่นๆนะฮะที่ไม่ใช่ลบหนึ่งมันจะอยู่ซ้ายมือดูเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นเปิดอะไรฮะลบ infinity ถูกไหมฮะอีกหลายตัวเลยทีเดียวนะฮะ คราวนี้ต่อไปนะครับเสร็จแล้วลบหนึ่งครับใส่ไปด้วยวันนี้ลบหนึ่งนะฮะเป็น x หรือเป็นคำตอบด้วยเพราะเราจะใส่เครื่องหมายปิดเรียบร้อยนะครับส่วนด้านหน้านะฮะของ infinity นะฮะก็จะเป็นเปิดเสมอนะฮะอันนี้ครูอ้อมก็ได้สอนไปแล้วในคลิปก่อนๆนะฮะพวกเราก็คงจะจำกันได้ดีนะฮะโอเคนะลูกเสร็จไปสำหรับข้อที่สิบสองคราวนี้ให้ก็ให้ลอกคำตอบลงไปนะครับ โอเคนะฮะคิดว่าคงล็อกเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เสร็จไปสำหรับข้อที่สิบสองนะฮะอ่ะคราวนี้นะฮะ เสร็จแล้วนะครับต่อไปนะฮะก็จะเลื่อนขึ้นไปนะฮะเรามาดูข้อที่สิบสี่กันบ้างนะฮะ สำหรับข้อที่สิบสี่นั้นเนี่ยนะฮะก็คือมันจะเป็นสไตล์แบบว่าวงเล็บคูณกันนะครับนะเป็นสไตล์แบบนี้นะฮะก่อนหน้านี้เป็นแจกแจงนะฮะคราวนี้เรามาดูข้อสิบสี่กันสิครับว่าเราจะทำอย่างไรนะฮะตรงนี้ต้องใช้ความรู้พื้นฐานหมดเลยนะฮะเป็นความรู้ของมอต้นนะครับถ้าใครได้มาตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วครับมันจะง่ายทันทีฮะอ่านี่คือโจทย์นะฮะในข้อที่สิบสี่นะฮะพวกเราเห็นโจทย์ทุกคนนะครับ คราวนี้ในข้อที่สิบสี่เนี่ยนะฮะ x บวกสามคูณ x บวกหนึ่งนะฮะนี่คือจุดแรกเลยที่เราจะต้องเริ่มคิดนะครับก็คือหาผลคูณรู้ว่ามันได้เท่าไหร่นะฮะก็คูณธรรมดานี่แหละนะฮะเริ่มต้นนะฮะเอา x เนี่ยตัวเนี้ยไปคูณ x ข้างหลังก่อน x คูณ x ได้ x ทั้งหมดกำลังสองถูกไหมอ่าเราก็เขียนออกมาแบบนี้ คราวนี้ต่อไปเสร็จแล้วนำ x ตัวนี้ลงเหมือนเดิมไปคูณกับบวกหนึ่งนะฮะบวก x คูณบวกหนึ่งก็ได้บวก x นะฮะอ่าเราก็ใส่ไปนะครับต่อไปฮะเมื่อ x คูณครบทุกตัวแล้วต่อไปก็ให้สามเนี่ยไปคูณด้วยนะฮะบวกสามคูณกับบวก x กลายเป็นบวก สามเอ็กซ์ นะฮะอ่านี่ก็คือตรงนี้นะครับบวก สามเอ็กซ์ ต่อไปเสร็จแล้วนำสามนะฮะไปคูณกับบวกหนึ่งฮะบวกสามคูณบวกหนึ่งย่อมได้บวกสามนะฮะอ่านี่ก็คือทางนี้ลูกต่อไปนะฮะเราไปดูทางขวากันบ้างนะฮะ สำหรับทางขวามือนี่นะฮะ เราก็ทำเหมือนกับข้อก่อนหน้านี้นั่นก็คือตรงนี้ x คูณมันอยู่ในรูปของแจกแจงใช่ไหมเราก็คูณเข้าไปข้างในแบบนี้ฮะ x กำลังหนึ่งคูณ x กำลังหนึ่งได้อยู่ที่ x ทั้งหมดยกกำลังสองฮะ ต่อไปนำ x นะฮะเข้าไปคูณกับบวกหกก็จะได้อยู่ที่บวก หกเอ็กซ์ ครับโอเคเสร็จเรียบร้อยฮะสำหรับบรรทัดแรกของเรานะฮะ คราวนี้ต่อไปนะฮะเสร็จแล้วนะครับเรามาดูกันทีละข้างคราวนี้นะฮะข้างนี้นะครับสังเกตได้ว่ามันมีเอกนามคล้ายนะฮะเพราะว่าหนูก็ทำการรวมเสียสักหน่อยหนึ่งนะฮะบวก หนึ่งเอ็กซ์ กับบวก สามเอ็กซ์ ก็จะกลายเป็นบวก สี่เอ็กซ์ ต่อไปนะฮะบวกสามไม่คล้ายใครก็ชักลงมาเลยนะครับน้อยกว่า x กำลังสองนะฮะบวก หกเอ็กซ์ ครับโอเควันนี้นะฮะมันเป็นสมการกำลังสองนะฮะเพราะฉะนั้นหนูก็ทำให้ข้างหนึ่งเป็นศูนย์เสมอลูกไม่ว่าจะเป็นสมการหรืออสมการนะฮะย้ำอีกทีนะฮะถ้าเราเจอสมการกำลังสองนะครับหรืออสมการกำลังสองให้ทำข้างหนึ่งนะฮะให้มันเป็นศูนย์ก่อนนะครับจะขวาหรือซ้ายก็ได้นะลูกแต่ถ้าเป็นพวก สมการพวกดีกรีหนึ่งอย่างเงี้ยนะฮะก็ไม่ต้องนะครับเราสามารถที่จะกำจัดตัวเลขทิ้งได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องทำให้ข้างหนึ่งเป็นศูนย์นะครับ อ่ะวันนี้ฮะเราต้องทำให้ข้างหนึ่งเป็นศูนย์แล้วแหละเพราะฉะนั้นนะครับทำอย่างไรฮะครูอ้อมจะทำให้ขวามือเป็นศูนย์นะฮะโดยการย้ายข้างทั้งหมดมาซ้ายมือฮะการย้ายข้างเกิดอะไรขึ้นนะฮะมันก็จะเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นตรงข้ามครับก่อนมาตัวนี้เป็นบวกก่อนย้ายมาก็จะกลายเป็นลบ x กำลังสองฮะ เมื่อย้ายมาเสร็จแล้วทำอะไรนะครับนั่นก็คือว่าเราก็ไปทำการบวกหรือลบกับเอกนามที่คล้ายกับตัวมันนั่นแหละซึ่งก็คล้ายกับตัวนี้ตัวที่ครูอ้อมชี้ถูกไหมพอ x กำลังสองลบ x กำลังสองก็กลายเป็นศูนย์ก็หมดถูกไหมฮะสำหรับตัวนี้เนาะคราวนี้ตัวต่อไปฮะที่ย้ายมาอีกตัวหนึ่งก็คือ หก เอ็กซ์ ตัวนี้ย้ายมาฝั่งนี้นะฮะ อพอย้ายมาเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ จากบวก หก เอ็กซ์ ก็จะกลายเป็นลบ หก เอ็กซ์ ถูกไหมครับแล้วเราก็ดูว่ามีเอกนามคล้ายกับลบ หก เอ็กซ์ ไหมปรากฏว่ามีซึ่งก็คือตัวนี้ฮะ สี่ เอ็กซ์ นั่นเอง สี่ เอ็กซ์ ลบ หก เอ็กซ์ มันก็จะเหลืออยู่ที่ลบ สอง เอ็กซ์ ครับ อ่านะฮะแล้วก็บวกสามฮะ น้อยกว่าอะไรฮะน้อยกว่าศูนย์ทำไมถึงเป็นศูนย์เพราะทุกคนย้ายมาหมดไม่มีใครอยู่เลยเพราะฉะนั้นขวามือของเราก็จะเป็นศูนย์ทันทีนะครับต่อไปนะฮะมาถึงตรงนี้ปรากฏว่ามันเหลือสมการดีกรีหนึ่งฮะเหลือเป็นสมการดีกรีหนึ่งเพราะฉะนั้นเมื่อเหลือสมการดีกรีหนึ่งให้หนูย้ายตัวที่ไม่มีตัวแปรลูกกลับคืนไปนะครับนะไม่ต้องทำให้ข้างหนึ่งเป็นศูนย์อย่างที่บอกไว้ฮะเมื่อย้ายไปแล้วฝั่งนี้ก็จะเหลือลบ สอง เอ็กซ์ ครับแล้วก็น้อยกว่าอะไรฮะลบสามฮะอ่านะฮะนี่ก็คือผลของมันนะครับคราวนี้ต่อไปเสร็จแล้วนะครับเราก็กำจัดลบสองออกจาก x เสียนะฮะลบสองมันคูณเรากำจัดมันโดยการใช้เครื่องหมายหารทั้งสองข้างของอสมการนะฮะเอาลบสองหารไปเลยนะลูกหารทั้งเครื่องหมายตัวเลขพร้อมกันเลยแบบนี้นะฮะ ลบสองหารลบสองจะได้เป็นบวกหนึ่งบวกหนึ่งคูณ x ได้ x ต่อไปนำลบเนี่ยนะฮะ การที่เรานำจำนวนลบนะครับไปหารอสมการถามว่าเครื่องหมายถูกหารด้วยไหมคำตอบคือถูกหารไปด้วยการที่เรานำลบไปหารเครื่องหมายอสมการมันก็เปลี่ยนตรงกันข้ามลูกหนูจำไม่ง่ายแค่นี้จากน้อยกว่าก็กลายเป็นมากกว่านั่นเองนะฮะอ่ะนี่ก็คือสิ่งที่เราต้องไม่ลืมนะครับจำไว้เลยนะฮะใครดันลืมคือลืมเปลี่ยนเครื่องหมายอสมการก็เตรียมตัวคะแนนเป็นศูนย์ในข้อนั้นทันทีนะฮะ ต่อไปครับคำนวณทางขวาครับลบหารลบก็ได้บวกครับเพราะฉะนั้นบวกอะไรฮะเศษเป็นสามส่วนเป็นสองครับวันนี้เราได้ x มากกว่านะฮะก็คือสามส่วนสองครับต่อไปนะฮะเราก็ตอบเป็นช่วงลูกคราวนี้ x เนี่ยมากกว่าสามส่วนสองนะฮะแสดงว่านะฮะวันนี้ ด้านหน้าของจุลภาคของเราเนี่ยนะฮะสามส่วนสองจะอยู่นี่ครับเพราะว่าอะไรสามส่วนสองน้อยที่สุดถูกไหมฮะ ต่อไปนะฮะตัวที่มากกว่าเนี่ยนะฮะสามส่วนสองคือมันอยู่ทางขวามือเพราะมันก็คือ infinity บวกถูกไหมฮะแล้วก็ใส่เครื่องหมายเปิด ต่อไปนะฮะด้านหน้าสามส่วนสองจะเป็นปิดหรือเปิดหนูก็ดูที่เครื่องหมายอสมการลูกว่ามันมีเท่ากับหรือไม่ปรากฏว่ามันมีเท่ากับไหมไม่มีฮะเมื่อไม่มีก็เป็นเปิดทันทีนะครับโอเคเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับข้อที่สิบสี่นะฮะอันนี้ก็ลอกคำตอบลงไปเลยนะครับ
ตอนนี้คุณบริษัทสอนอยู่ค่ะ ฝากข้อความไปได้นะคะ ได้ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคนะฮะจดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะคราวนี้เมื่อเราจดเสร็จแล้วนะฮะคราวนี้เราไปดูข้อต่อไปกันนะฮะสำหรับเอ่อข้อต่อไปนั้นเนี่ยนะฮะก็คือข้อที่สิบหกครับเรามาดูอสมการเศษส่วนกันบ้างนะฮะอ่าเดี๋ยวผมก็จะเลื่อนขึ้นไปให้พวกเราดูโจทย์ก่อนนะครับอ่าโอเคเห็นโจทย์นะฮะ โจทย์ก็จะเป็นอะไรฮะ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งนะครับส่วนห้าลบสองส่วนสามน้อยกว่าเท่ากับ x ลบแปดส่วนหกอ่านะฮะนี่ก็คือ อสมการในข้อที่หกนะฮะเดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันนะครับ อ่านะฮะนี่โจทย์มาแล้วนะครับพ่วมย้ายมาอีกที่หนึ่งนะฮะอ่าเพื่อให้มีพื้นที่เขียนเยอะๆคราวนี้ต่อไปนะฮะสำหรับอสมการเศษส่วนนั้นเนี่ยนะฮะในขั้นตอนที่หนึ่งทำอะไรนะฮะขั้นตอนที่หนึ่งนั้นนะครับให้หนูไปหาคอรนอ นะฮะ ของอะไรฮะของตัวส่วนครับก็คือของสาม อ่าตัวนี้ฮะห้า สามแล้วก็หกถูกไหมฮะว่าคอรนอของห้านะฮะสามแล้วก็หกคืออะไรนะครับเราก็ไปตั้งหารสั้นลองดูครับนะใช้ความรู้ประถมนิดนึงนะฮะสาม ห้าแล้วก็หกครับหาเลขมาหารสิสามครับเอาสามมาหารเพราะว่าสามสามารถหารได้ลงได้ถึงสองตำแหน่งก็คือตำแหน่งเลขสามกับตำแหน่งเลขหกนะฮะสาม หนึ่งเป็นสามนะฮะต่อไปสามไปหารห้าไม่ลงก็ชักลงมาเลยไม่ต้องหารครับสามหารหกลงไหมลงลงเสร็จหารครับสามอะไรได้หกลูกสาม สอง หกนะฮะเกิดจำนวนเฉพาะเกิดเลขหนึ่งยุติการหารครับ ต่อไปเราจะมาสรุปคอรนอครับการหาคอรนอหาอย่างไรลูกหนูก็นำตัวนี้ฮะก็คือตัวหารกับผลหารบรรทัดสุดท้ายนะครับคูณกันทั้งหมดลูกสามคูณหนึ่งคูณห้าได้สิบห้า สิบห้าคูณสองเท่าไหร่ฮะสามสิบนั่นเองนะฮะวันนี้เราได้คอรนอของห้า สาม หกก็คือสามสิบนั่นเองนะครับ step ที่สองครับเมื่อเราได้นะฮะคอรนอเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปทำอะไรนะฮะขั้นต่อไปให้หนูนำคอรนอนะฮะคูณทุกพจน์นะครับของอาสมการเลยนะฮะหรือคูณตลอดนั่นเองนะฮะ อ่าเดี๋ยวพวกก็จะเขียนไว้ที่ตรงนี้นะฮะ น้อยกว่านะฮะเท่ากับ x ลบแปดนะฮะแล้วก็ส่วนเป็นหกนะฮะอ่ะ ต่อไปนะฮะเสร็จแล้วครูอ้อมก็จะดำเนินการคูณแล้วครับคราวนี้นะอ่ะคูณตัวแรกเลยครับเอาคอรนอคูณเขียนแบบนี้นะครับคูณหกเอ่ยโทษทีฮะสามสิบนะฮะ โอ้ต่อไปคูณด้วยสามสิบครับต่อไปตรงนี้ก็คูณด้วยสามสิบนะฮะอย่าลืมใส่วงเล็บคล่อมพวกพหุนามก่อนแล้วค่อยคูณนะฮะ คราวนี้ต่อไปเสร็จแล้วเราก็ดำเนินการนะฮะก็คือตัดเลขนะครับอ่า ห้ากับสามสิบเอาไหมห้าหารห้าหารห้าได้หนึ่งฮะห้าหารสามสิบตรงนี้ได้หกครับเพราะสุดท้ายก็จะเหลือหกคูณ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งอ่ะครูอ้อมก็จะเขียนแบบนี้นะฮะหกคูณกับ สอง เอ็กซ์ นะฮะแล้วก็ลบหนึ่งฮะ ต่อไปเสร็จแล้วลบครับตรงนี้ก็คือเอาแม่สามหารลูกสาม หนึ่ง สามตรงนี้ได้สิบ สิบคูณกับสองก็ได้ผลเป็นยี่สิบนะฮะเราก็เขียนไป นะฮะน้อยกว่าเท่ากับลูกอ่ะต่อไปฮะถัดมาฮะได้อะไรมาดูกันสิครับหก หนึ่ง หก หก ห้านะฮะสามสิบจุดนี้ก็จะได้อยู่ที่ห้านะฮะคูณกับวงเล็บ x ลบแปดลูกอ่ะก็จะออกมาแบบนี้นะครับอ่ะนี่ก็คือวิธีการของมันนะครับ คราวนี้ต่อไปนะฮะเราก็ไปต่อกันนะฮะในส่วนถัดมาว่าทำอย่างไรนะฮะซึ่งหลายคนก็คงจะทราบแล้วนะฮะณจุดนี้นะฮะทำอะไรนะฮะหนูก็นำหกเข้าไปคูณกับ สอง เอ็กซ์ ครับแล้วก็นำหกเข้าไปคูณกับลบหนึ่งฮะหกคูณ สอง เอ็กซ์ ได้อยู่ที่เอ่อ สิบสอง เอ็กซ์ นะฮะหกคูณกับลบหนึ่งได้ลบหกลูกตรงนี้ลบยี่สิบลอกลงมาเลย ต่อไปเสร็จแล้วนะฮะน้อยกว่าเท่ากับฮะตรงนี้นำห้าเข้าไปคูณ x ได้อยู่ที่ ห้า เอ็กซ์ ครับอ่าต่อไปนำห้านะฮะเข้าไปคูณกับลบแปด ลบสี่สิบครับอ่ะนี่ก็คือจุดนี้ครับคราวนี้ครูอ้อมก็จะให้เราลอกลงไปสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ โอเคนะฮะคราวนี้พอเราลอกท่อนนี้เสร็จนะฮะคราวนี้เราไปกันต่อนะฮะในส่วนถัดมาครับนั่นก็คือคิดต่อแล้วครับนะคิดต่อกันไปเรื่อยๆนะฮะ อ่าเดี๋ยวก็เลื่อนขึ้นไปนะครับให้เราเห็นชัดเจนนะครับ คราวนี้ต่อไปนะฮะมีเอกนามคล้ายไหมลูกทางซ้ายปรากฏว่ามีมีเสร็จปั๊บหนูก็ทำการบวกหรือลบครับลบหกลบยี่สิบตรงนี้ก็หมายถึงอะไรฮะหมายถึงลบหกบวกลบยี่สิบนะฮะมันก็จะได้อยู่ที่ลบยี่สิบหกถูกไหมฮะอ่าเราก็เขียนไปฮะ ส่วน สิบสอง เอ็กซ์ ไม่คล้ายใครก็ชักลงมาเลยลูกต่อไปฝั่งนี้ไม่มีใครคล้ายใครก็ลากลงมาอย่างเดียวฮะเป็นลบสี่สิบแบบนี้นะฮะต่อไปนะฮะเสร็จแล้วมันจะมี x อยู่สองข้างหนูดูนะฮะ ไกลใครที่พื้นฐานสมการดีก็จะรู้ว่าต้องทำอะไรนะฮะถ้ามี x อยู่สองข้างให้หนูย้ายข้างไปหากันนะครับจำไว้นะฮะมี x สองข้างย้ายข้างไปหากันโดยหลักการย้ายให้ย้ายตัวน้อยไปหาตัวมากนั่นหมายความว่าวันนี้บวก ห้า เอ็กซ์ จะต้องย้ายไปหา สิบสอง เอ็กซ์ ครับอ่าย้ายแล้วได้อะไรดูครับ สิบสอง เอ็กซ์ อยู่ที่เดิมนะฮะบวก ห้า เอ็กซ์ ย้ายไปก็จะกลายเป็นลบ ห้า เอ็กซ์ ครับ อ่ามันออกมาอย่างนี้นะฮะ คราวนี้ต่อไปนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยฝั่งนี้นะฮะคือลบสี่สิบไม่ได้ไปไหนนะครับยังอยู่ที่เดิม ต่อไปใครล่ะที่ถูกย้ายแน่นอนแล้วครับก็คือตัวนี้ฮะลบยี่สิบหกฮะหนูย้ายลบยี่สิบหกไปหาลบสี่สิบครับจากลบยี่สิบหกย้ายไปหาลบสี่สิบก็จะกลายเป็นบวกยี่สิบหกฮะอ่าโอเคเรียบร้อยนะฮะนี่ก็คือผลการย้ายข้างลูกต่อไปเมื่อเราย้ายข้างเสร็จแล้วนะฮะเราก็บวกลบครับ สิบสอง เอ็กซ์ ลบ ห้า เอ็กซ์ ก็จะเหลืออยู่ที่ เจ็ด เอ็กซ์ นะฮะ น้อยกว่าเท่ากับนะฮะลบสี่สิบบวกยี่สิบหกมันก็หมายถึงยี่สิบหกลบสี่สิบซึ่งได้ค่าลบออกมาแน่นอนลบอะไรพูดลบสิบสี่ฮะ อ่าต่อไปนะฮะเสร็จเรียบร้อยกำจัดเลขเจ็ดครับออกจาก x เสียครับนะโดยอาศัยความรู้เรื่องการแก้สมการดีกรีหนึ่งนะฮะ เจ็ดคูณเราก็นำเจ็ดหารทั้งสองข้างของสมการนะฮะแบบนี้นะฮะอ่าเอาบวกเจ็ดนะฮะหารนะครับเจ็ดหารเจ็ดได้หนึ่ง หนึ่งคูณ x ได้ x ครับ ต่อไปน้อยกว่าเท่ากับฮะตรงนี้เครื่องหมายอสมการไม่เปลี่ยนนะครับเพราะอะไรเพราะเราเอาบวกเจ็ดหารถ้าเอาค่าบวกหารหรือคูณเครื่องหมายอสมการคงเดิมนะครับหรือไม่เปลี่ยนนั่นเองนะฮะ ต่อไปเรามาดูทางนี้นะฮะลบหารบวกติดลบครับเจ็ดอะไรได้สิบสี่ สองฮะโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะคราวนี้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะฮะการเสร็จไม่เสร็จดูยังไงลูกอ่าเราก็ดูว่า x อยู่คนเดียวหรือยังถ้า x อยู่คนเดียวก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับต่อไปมาถึงกระบวนการสุดท้ายฮะสรุปคำตอบเป็นช่วงนะฮะ ก็บอกว่า x นะครับซึ่งเป็นคำตอบของอสมการนี้เนี่ยนะฮะน้อยกว่านะครับเอ่อหรือเท่ากับลบสองนะครับแสดงว่า เอ่อ x ตรงนี้อยู่ทางซ้ายของเส้นกราฟถูกไหมครับซึ่งแน่นอนนะฮะตัวแทนของ x เหล่านี้ก็คืออะไรฮะลบ infinity ถูกไหมครับอ่าต่อไปลบสองอยู่ตรงนี้ฮะ การเขียนช่วงนะฮะแน่นอนทางซ้ายเป็นค่าน้อยด้านขวาเป็นค่ามากนะลูกนี่คือหลักการเขียนอย่าเที่ยวสลับมาอีกนะฮะนะ ต่อไปเสร็จแล้วนะครับลบสองเนี่ยเป็น x ไหมดูซิว่ามันมีเท่ากับหรือไม่ปรากฏว่ามันมีเท่ากับด้านล่างของเครื่องหมายอสมการแสดงว่าลบสองเป็นคำตอบด้วยเราก็จะใส่เครื่องหมายปิดหลังลบสองทันทีนะฮะแบบนี้ฮะโอเคเสร็จเรียบร้อยครับให้ลอกคำตอบช่วงสุดท้ายลงไปครับ โอเคนะฮะเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับข้อสิบหกนะฮะก็ผ่านไปด้วยดีนะฮะสำหรับข้อนี้นะฮะไม่มีอะไรยากนะครับเพราะว่าเนี่ยเราจะได้คำตอบที่ถูกต้องหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราคำนวณแม่นไหมนะฮะความแม่นยำต้องมีความสมบูรณ์แบบคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะมันถึงจะได้คำตอบที่ถูกต้องนะครับคราวนี้ต่อไปนะฮะเราไปดูโจทย์กันต่อในข้อที่ยี่สิบนะครับนะข้อที่ยี่สิบเลยนะฮะข้อยี่สิบโจทย์ก็คืออะไรนะฮะอ่าโจทย์ก็จะเป็นดังนี้ลูกอ่ะความจะย้ายที่มานะฮะยังอยู่หน้าเดิมนั่นแหละหน้าสี่สิบสองแต่ว่าย้ายขึ้นมาตรงนี้นะฮะ เอ่อสำหรับโจทย์ข้อนี้นะฮะก็คือ ลบห้าน้อยกว่าเท่ากับสี่ลบ สาม เอ็กซ์ ส่วนสองนะฮะน้อยกว่าสองนะฮะอันนี้ก็คือโจทย์ในข้อนี้นะครับ คราวนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะการแก้สมการนี้หนูสังเกตได้ว่าที่ผ่านมานะฮะเราจะเจอเครื่องหมายอสมการจุดเดียวแต่วันนี้หนูเจอเครื่องหมายอสมการถึงสองจุดเลยทีเดียวนะฮะก็คือด้านหน้าและด้านหลังอย่างที่เห็นเนี่ยแหละฮะจุดนี้กับจุดนี้นั่นเองนะฮะเพราะเราเจอเยอะเลยทีเดียวนะฮะ คราวนี้นะฮะตรงนี้ทำอย่างไรนะฮะเราทำแบบนี้ลูกเขาตรงนี้เขาเรียกว่าสมการช่วงนะฮะเหมือนเหมือนเหมือนสมการช่วงนะเป็นสามช่วงเลยช่วงหนึ่งช่วงสองแล้วก็ช่วงสาม การแก้เริ่มจากตรงกลางนี่แหละนะฮะโดยอาศัยความรู้การแก้สมการนะฮะดีกรีหนึ่งฮะโดยกำจัดตัวแปรตัวทีครับกำจัดตัวเลขออกจากตัวแปรทีละตัว หนูสังเกตนะฮะวันนี้ตัวเลขที่อยู่ที่เดียวกับตัวแปรก็คือสาม สองแล้วก็สี่ถูกไหมฮะมันอยู่ที่เดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูกำจัดสาม สอง สี่ออกไปทีละตัวแค่นั้นเองนะฮะอ่ะเริ่มต้นตรงนี้ฮะ ลบห้า น้อยกว่าเท่ากับนะฮะสี่นะฮะลบ สาม เอ็กซ์ ส่วนสองฮะ นะฮะแล้วก็น้อยกว่าสองครับแบบนี้นะฮะคราวนี้เราเริ่มกำจัดตัวไหนก่อนลูกก็คือสองถูกไหมฮะเราจะกำจัดเลขสองเนี่ยเป็นตัวแรกนะครับเพราะว่าสองอยู่ไกลจาก x มากกว่าตัวเลขอื่นๆนะฮะ คราวนี้สองมันหารอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการกำจัดนะครับหนูก็ทำการคูณสองเข้าไปลูกแบบนี้ฮะตรงนี้ก็คูณสองเช่นกันนะฮะส่วนตรงนี้ก็คูณสองเช่นกันวันนี้หนูเอาบวกสองคูณเพราะฉะนั้นเครื่องหมายอสมการสองอันไม่มีการเปลี่ยนนะครับยังคงเดิมนะครับต่อไปนะฮะเสร็จแล้วทำอะไรนะฮะหนูก็คำนวณ ด้านซ้ายตรงกลางแล้วก็ด้านขวาครับสองคูณลบห้านะฮะมันก็จะกลายเป็นลบสิบครับอย่าลืมเครื่องหมายด้วยนะครับ ต่อไปฮะตรงนี้ตัดกันหมดลูกมันก็จะเหลืออะไรฮะ สี่นะฮะลบ สาม เอ็กซ์ ครับอ่านะฮะสอง สองเท่าไหร่ครับสี่ครับอ่าได้สี่มานานหลายปีแล้วครับนะร้อยปีก่อนก็ได้เท่านี้แหละนะครับคราวนี้ต่อไปนะครับเสร็จแล้วกำจัดใครต่อลูกก็คือบวกสี่ฮะกำจัดอีตัวนี้แหละครับนะการกำจัดตัวนี้ทำอย่างไรนะฮะแน่นอนเลยฮะบวกสี่ เราก็ต้องกำจัดด้วยเครื่องหมายลบนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นขออนุญาตเขียนข้างบนนะฮะลบสี่ลูก ตรงกลางแล้วก็ลบสี่ทางขวาแล้วก็ลบสี่ทางซ้ายฮะแบบนี้ฮะตัวสีฟ้าสดใสเลยนะฮะ คราวนี้ต่อไปเสร็จแล้วคำนวณครับลบสิบลบสี่มันก็หมายถึงลบสิบบวกลบสี่ก็จะกลายเป็นลบสิบสี่ฮะอ่าจะเป็นแบบนี้นะฮะนี่คืออ่าผลลัพธ์ที่ออกมานะฮะ อ่าคราวนี้ต่อไปนะฮะเสร็จแล้ว ตรงนี้เครื่องหมายยังคงเหมือนเดิมนะฮะไม่มีการเปลี่ยนอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าเที่ยวเปลี่ยนสุ่มสี่สุ่มห้านะฮะเพราะต้องระวังด้วยบวกสี่ลบสี่หมดลูกก็จะเหลืออยู่ที่ลบ สาม เอ็กซ์ ฮะน้อยกว่าสี่ลบสี่เป็นศูนย์นั่นเองอ่านี่ก็คือผลลัพธ์ของมันนะครับ คราวนี้ต่อไปนะฮะ เสร็จแล้วนะครับคราวนี้พอเราเสร็จปั๊บนะฮะคราวนี้เราทำอะไรต่อนะฮะสำหรับข้อนี้นะฮะเราก็กำจัดตัวต่อไปเลยนะฮะ เอ่อคราวนี้ตัวต่อไปนะฮะที่เราจะกำจัดนะลูกในวันนี้เนี่ยนะฮะก็คือตัวไหนนะครับก็คือจะเป็นตัวนี้ฮะลบสามครับเราก็ต้องมากำจัดลบสามทิ้งไปอีกนะฮะดูสิครับว่าสุดท้ายกำจัดเสร็จเนี่ยเอ่อได้อะไรออกมานะฮะการกำจัดลบสามนะฮะลบสามมันคูณเพราะฉะนั้นหนูก็เอาลบสามเนี่ยนะฮะหารทั้งสองข้างกับสมการนะฮะแบบนี้นะฮะ อ่าลบสามหารตรงนี้ก็ลบสามหารตรงนี้ก็ลบสามหารลูกแบบนี้นะฮะลบหารลบได้บวกบวกอะไรเศษสิบสี่ส่วนเป็นสามฮะตรงนี้หารไม่ลงตัวก็ตอบในรูปเศษส่วนนะครับต่อไปนะฮะตรงนี้ได้อะไรเอ่ยลบสามหารลบสามนะลูกมันจะได้บวกหนึ่งบวกหนึ่งคูณ x ได้ x ครับเดี๋ยวเครื่องหมายสมการก็ยังไม่ใส่นะศูนย์ตั้งหารลบสามได้ศูนย์แล้วครับนะตรงนี้อ่าใส่ไปเลยนะฮะศูนย์นั่นเองนะครับ เอ่อคราวนี้นะฮะเสร็จไปนะฮะสำหรับขั้นตอนตรงนี้นะฮะคราวนี้ต่อไปทำอะไรต่อนะฮะ สำหรับขั้นต่อไปลูกเราก็มาดูเครื่องหมายอสมการทำไมต้องดูเพราะวันนี้เราเอาลบสามหารตลอดสายถูกไหมครับเครื่องหมายอสมการจะเปลี่ยนลูกจากน้อยกว่าเท่ากับตัวนี้ก็จะกลายเป็นมากกว่าเท่ากับส่วนตัวนี้ก็จะกลายเป็นมากกว่านั่นเองลูกมันจะกลายเป็นแบบนี้ x มากกว่าศูนย์แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับเศษสิบสี่ส่วนสามนะฮะ คราวนี้ขั้นต่อไปเนี่ยนะฮะการเขียนแบบนี้บางทีมันดูไม่ถนัดเราเขียนแบบนี้ลูกหนูกลับด้านจะเอาวันนี้มาไว้ฝั่งนี้ซะ x มากกว่าศูนย์แล้วเอาวันนี้ไปไว้ข้างหลังฮะ มาน้อยกว่านะฮะเท่ากับเศษสิบสี่นะฮะส่วนสิบสามนั่นเองอ่ะเดี๋ยวความเลื่อนให้ดูนะครับ อ่าโอเคเห็นชัดเจนนะครับ คราวนี้นะฮะเสร็จเรียบร้อยต่อไปตอบเป็นช่วงลูกนะฮะตอบเป็นช่วงวันนี้นะฮะมีศูนย์กับสิบสี่ส่วนสามลูกอ่ะศูนย์กับสิบสี่ส่วนสามถามว่าใครน้อยแน่นอนแหละครับศูนย์เพราะจะอยู่ทางซ้ายลูกส่วนสิบสี่ส่วนสามนั้นเนี่ยนะฮะเยอะกว่าเพราะอยู่ทางขวามือลูกต่อไปนะฮะการใส่เครื่องหมายเปิดหรือปิดหน้าศูนย์นะฮะดูจากอะไรก็ดูจากเครื่องหมายอสมการลูกปรากฏว่ามันไม่มีเท่ากับฮะเมื่อไม่มีเท่ากับเราก็ใส่เครื่องหมายเปิดเพื่อให้รู้ว่าศูนย์ไม่ใช่ x และไม่ใช่คำตอบของข้อนี้นั่นเองนะครับคราวนี้ต่อไปเสร็จแล้วนะฮะสิบสี่ส่วนสามเนี่ยนะเราจะใส่เปิดหรือปิดนั้นเนี่ยฮะก็ดูที่เครื่องหมายอสมการเหมือนกันปรากฏว่ามันมีเครื่องหมายเท่ากับนั่นก็หมายความว่าหลังสิบสี่ส่วนสามเราก็ใส่เครื่องหมายปิดหรือวงเล็บเหลี่ยมนั่นเองเพื่อให้รู้ว่าสิบสี่ส่วนสามเป็นคำตอบของอสมการนี้ด้วยนะครับโอเคเสร็จเรียบร้อยฮะคราวนี้ให้พวกเราลอกคำตอบลงไปนะครับ โอเคนะฮะคิดว่าคงลอกเสร็จเรียบร้อยครับครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะฮะการแก้อสมการนะครับที่ผมนำเสนอพวกเราในวันนี้นะครับนะสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือการกลับเครื่องหมายอะไรต่างๆนะลูกถ้าเอาลบคูณหรือหารกลับเครื่องหมายด้วยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้เวลาก็ได้หมดลงพอดีเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าสำหรับการแก้อสมการรูปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ